สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือเขาลืมเราไปหรือยัง ได้ทุกสถานะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดให้เลือก สามกองเหมือนเดิมค่ะ กองแรกนะคะ Ace of Cups กองที่สอง Ace of Wands กองที่สาม Ace of Swords ค่ะ จะเลือกจากชื่อก็ได้ รูปหน้าไพ่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกจาก timestamp ก็ได้นะคะ เราเข้าไปเจอกันข้างในค่ะ กองที่หนึ่งค่ะ Ace of Cups ชูเอาไพ่กองออกเลยนะคะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ ได้ Page of Cups Ace of Coins Queen of Cups Five Five of Swords แล้วก็ได้ Four of Swords ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือเขาลืมเราไปหรือยัง เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิง ในเชิงการอ๋อ ในเชิงแฟนนิดนึง หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่า เอ่อ เขา เขาไม่ได้ลืมคุณค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะ เขามักจะ คิดไปถึงตอนที่ คุณทำให้เขาเสียใจ คุณทำให้เขารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีค่ะ อาจจะคิดไปถึงตอนทะเลาะกันแล้วเขารู้สึกไม่ดีอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ซึ่งตัวเขาพยายามที่จะเลิกคิดนะ พยายามที่จะเลิกคิดถึงคุณนะคะ พยายามที่จะไม่คิดสิ่งที่ไม่ดี พยายามที่จะไม่คิดเรื่องราวที่มันผ่านมาเพียงแต่ว่า มันหยุดคิดไม่ได้อะ มันก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังพยายาม คือเขาไม่ได้ มันเหมือนว่า เขายังลืมคุณไม่ได้ แล้วมันทำให้อยู่ๆก็คิดถึงอย่างเงี้ยค่ะ อืม ช่วยเห็นถึงคนที่พยายามลืม แบบพยายามลืมแบบจริงจังเลยนะ หาวิธีมาพยายามลืม แต่ว่ายังทำไม่ได้ สุดท้ายก็วนกลับไปคิดถึงเขาอยู่ อืม เห็นถึง เอ่อ จะว่ายังไงดี ช่วยเห็นถึงความต่างของคุณสองคน คิดว่าเป็นเรื่องเงิน เลยทำให้ทะเลาะกัน อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะ บ้า อ่า เหมือนคุณมีเงินในการใช้ชีวิตอยากกิน อ่า ของแพงๆ หรือว่าอยากไปดินเนอร์ร้านหรูๆอะไรแบบนี้ แต่บังเอิญว่าตัวเขา support ไม่ได้นะคะ มีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาตรงนี้ พอเขา support ไม่ได้ก็อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ซึ่งโชคิดว่ามันอาจจะ มันอาจจะเป็นตัวเขาที่รู้สึกเหมือนคุณรู้สึกเหมือนตัวเขาถูกกระทำจากคุณน่ะ เอ่อ เช่นนะคะ ไปทานข้าวด้วยกัน แต่ว่าคุณอยากกินอะไรที่มันค่อนข้างแพง มันอาจจะเป็นคุณที่คุณชอบอยู่แล้ว มันเป็นไลฟ์สไตล์ เพราะตัวคุณมีเงินนะคะ แต่บังเอิญว่าเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้น เขาก็จะมานอยว่าแบบ เออ เขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นน่ะ คุณแบบ support คุณไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เห็นถึงคนที่แบบมานั่งคิดมาก มานั่งเครียด สุดท้ายก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ เพราะมีความแตกต่างในเรื่องของการเงินเรื่องของฐานะเข้ามา อืม แล้วพอเดินออกจากกันเนี่ย เขาก็ ก็ยังคิดมากอยู่ ก็ยังคิดวนๆอยู่ว่าแบบ เพราะเขา เอ่อ แบบเขาไม่ได้โทษตัวเองด้วยนะ เขาโทษคุณว่า เออ เพราะคุณทำให้เขารู้สึกแย่ คุณทำให้เขาแบบ โชรู้สึกถึงคนที่แบบ ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะคะ แต่รู้สึกถึงคนที่โทษคนอื่น มันเป็น energy แบบลืมไม่ได้ แต่ว่าเป็นการลืมแบบโทษคุณว่าแบบทำไมคุณไม่กินของที่ถูกกว่านั้น ทำไมคุณไม่ทำในสิ่งที่เขาทำได้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอะ เอาตรงๆอะ คุณก็คุณมีเงิน คุณมีสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของคุณ คุณก็เลือก ซึ่งมันไม่ผิดนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีความต่างตรงนี้เข้ามา มันเลยทำให้สุดท้ายไปกันไม่ได้ แล้วเขาก็คิด คิดแล้วก็โทษคุณ อืม โอเคค่ะ ก็กองที่หนึ่งโชว์เห็นประมาณเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ กองที่สองนะคะ Ace of Wands ค่ะ เอาไพ่กองเลยนะคะ สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมค่ะ ได้ The Star Seven of Coins The Moon Six of Coins แล้วก็ Five of Coins หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือเค้าลืมเราไปรึยัง ไม่ลืมเลยค่ะ ไม่ลืม มันไม่ลืมแบบ ไม่ลืมแบบเศร้า ไม่ลืมแบบอยากกลับมา อยากมาอยู่ที่เดิม อยากคุยกันเหมือนเดิม อยากกลับมาหา แต่เขารู้ว่ามันทำไม่ได้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแฟนก็คือเลิกกันไปละ เขาไม่เคยลืมคุณเลย ไม่เคยลืมได้แม้สักวันเดียว คุณยังเป็นคนที่เขารักมากที่สุด ยังเป็นคนที่เขาชื่นชม ยังเป็นคนที่เขายกให้เป็นแบบ the best อยู่ทุกอย่างในทุกๆเรื่อง ทีเนี้ยเขาก็มีความ คือเขามีความหวังว่าอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่า คุณมีแฟนใหม่หรือยัง คุณอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าเขายังไม่ move on เขายังอยู่ที่เดิม แล้วก็ลึกๆยังมีความหวังอยู่ ว่า เออ ต้องได้กลับมาแน่เลย คือถ้าเขาเลิกกัน คุณ เหมือนถ้าคุณเลิกกัน คุณเลิกกับแฟนใหม่ เขาอาจจะแบบเหมือนมองว่า เออ นี่แหละคือโอกาสจะเข้ามาอะไรแบบเนี้ย เออ แต่ว่าเหมือนเขาคิดไปเองอะ คิดอยู่คนเดียว สุดท้ายแล้วจริงๆเขาก็ไม่กล้ากลับเข้ามาหรอก ช่วยเห็นถึง ถึง ถึงคนที่ยังจมอยู่กับความรู้สึกที่ไม่โอเค มันเป็น energy ที่ค่อนข้างลึกอะค่ะ เหมือนเสียใจ ผิดหวัง แต่ชมไม่รู้ว่าก่อนที่คุณจะเลิกกันหรือก่อนที่คุณจะไม่ได้คุยกันแล้วนะตอนนี้เนี่ย มันเป็นไม่เห็นถึงการทะเลาะกันอะ ไม่มั่นใจว่าเลิกกันเพราะอะไรหรือว่าห่างกันเพราะอะไร แต่ว่าเขาแบบ เขาดูกระวนกระวายนะ ดูเศร้า ดูผิดหวังกับตัวเอง ดูผิดหวังกับทุกอย่าง คือถ้าเปรียบเป็นสีมันต้องเป็นสีหม่นๆน่ะ เนี่ยค่ะ สีออกเข้มๆ ฟ้าเข้มๆ มันหม่นๆ มันมีความเศร้าแบบเนี้ย อืม คือแม้แต่การอยากที่จะกลับไปคุยกับคุณแบบเพื่อนอะ เขายังไม่กล้าเลย เลยไม่รู้ว่าห่างกันเพราะอะไร แบบไม่กล้าแม้แต่นิดเดียว คิดว่าอยากไปนะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย นั่งหลบมุมอยู่ที่ห้องดีกว่า ไม่ ไม่เอาละ ไม่กล้านะคะ แต่ก็คิดวนๆอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ลืมเลย แบบดีจังเลยนะ คุณน่ารักจังเลย เป็นคนดีเหมือนเดิม ผ่านมาเท่าไหร่แล้วก็ยังน่ารักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้เห็น Seven of Coins ใช่ไหมคะ หน้าไพ่คือเขาผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาปลูกต้นเงินใช่ไหม เหมือนเขาอะไม่ลืมเลยแม้แต่นิดเดียว คือเขายังรดน้ำต้นไม้ รดน้ำให้กับความทรงจำที่เขายังมีอยู่ จนมันออกมาเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ค่ะ คือไม่ลืม อืม เห็นเท่านี้ค่ะสำหรับกองที่สองเนาะ คำตอบคือเขาไม่ลืม อยากกลับมาด้วย ถ้าสมมติคนกองที่สองอะยังรู้สึกว่า เอ่อ อาจจะไม่ได้เป็นแฟนแล้ว แต่ว่ายังสามารถพูดคุยกันเป็นเพื่อนได้อยู่ เชื่อว่าเขาก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีได้อยู่นะ นะคะ เพราะเขาดูคิดถึงคุณแต่ในแง่ดี แล้วก็เป็นการ เอ่อ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่กล้าแบบ แบบโทษตัวเองมากกว่านะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ เผื่อคุณอาจจะได้ทักเขาไปก่อนเนาะ ก็ถือว่ายังเป็นมิตรภาพที่ดีอยู่ค่ะ สำหรับกองที่สองวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กองที่สามค่ะ Ace of Swords โชว์ไพ่กองเลยนะคะ สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ได้ Five of Swords Queen of Wands The Devil Two of Coins แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเค้าลืมเราไปแล้วหรือยัง ยังไม่ลืมค่ะ ยังไม่ลืม ยังคิดถึงคนอยู่ แล้วก็ไม่ได้พยายามจะลืมด้วย ยังจำได้ทุกอย่าง ไม่มั่นใจว่า เอ่อ ก่อนเลือกกองคุณคิดถึงใครนะคะ แต่ว่า เขาไม่ลืมแบบไปดูดวงด้วยอะ เหมือนมีการไปดูดวงว่าแบบจะได้กลับไปไหม จะได้กลับมาคบกันไหม จะได้กลับมาคุยกันไหมแบบนี้ค่ะ ดูดวงอาจจะได้ทั้งหมดเลยนะคะ เปิดคลิปใน YouTube ดู ไปดูแบบดูสด ดูส่วนตัวอะไรแบบนี้ อืม เหมือนเขาไม่ยอมปล่อยความรู้สึกที่มีกับคุณไปเลยอะ เขาจำได้ทุกอย่าง ทุกเรื่อง ไม่ยอมปล่อยเลยจริงๆ เห็นถึงคนที่แบบ อืม ทำทุกทาง ทำทุกทาง แต่ไม่มั่นใจว่าทำไมไม่ไม่ ไม่ได้ คือโชไม่รู้นะคะว่าไม่ลืมในที่เนี้ยของเขาอะคือจากความรู้สึกจากทุกๆการกระทำแล้วเขาได้มีการ กลับไปพูดคุยกับคุณไหม อันเนี้ยไพ่ไม่ได้บอก แต่ว่า คือกำลังคิดอยู่ว่าถ้าไม่ลืมขนาดเนี้ยทำไมไม่กลับไปขอคืนดี อันนี้ไม่มั่นใจอะ แต่ว่า อืม เห็นถึงความรู้สึกเขามันไม่ค่อยมั่นคงค่ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ ไม่ ไม่เชิงไม่กล้านะ แต่ว่า ไม่มั่นคงใน ในจิตใจอะค่ะ อาจจะ รู้สึกว่า ลืมคุณไม่ได้ แต่ตัวคุณนั่นแหละ แบบตัดตัดกับเขาเด็ดขาด เหมือนเออเลิกเราไม่ต้องมาเจอกันอีกอะไรประมาณนั้นนะ มันทำให้เขามีความ ไม่มั่นคง รู้สึกว่าไม่กล้ากลับไป แต่ลืมไม่ได้ ได้แต่ ทำ ได้แต่ดูดวง ได้แต่นั่งคิดถึง นั่ง นั่ง เออ นั่งรำพึงรำพันถึงคุณ ถ้าถามว่าให้กลับไป อยากกลับไปแหละ อยากกลับไปมาก แต่ไม่กล้าเพราะ เพราะตัวคุณตัดค่อนข้างเด็ดขาด คิดว่านะ จากหน้าไพ่นะคะ เพราะว่า เอ่อ อันนี้มันถามถึงเขาลืมเราไปหรือยังเนาะ แต่ไพ่เขาไม่ได้พูดถึงคุณเนี่ย โชเลยรู้สึกว่า โชก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคุณมีการแบบ ตัดเขาขนาดไหน ตัดแบบออกไปจากชีวิตเลยหรือเปล่านะคะ อืม ใช่ เห็นแค่นี้เองนะคะ แต่คำตอบก็คือยังไม่ลืมนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนาะ ยังไม่ลืมค่ะ ทีเนี้ยคุณอาจจะต้องไปดูนะว่าเขาเป็นใครยังไงอะค่ะ เพราะว่าไม่ลืมขนาดเนี้ย มันก็มีสิทธิ์แบบน่ากลัวนิดนึงเนาะ ยังคิดถึงเราอยู่ยังวนเวียนยังคุณดูสิ เขาเอาโซ่มาพันคุณด้วยนะคะ คือมันเป็นการไม่ลืมแบบ แบบมันเป็นการยึดติดอะส่วนหนึ่งนะ ดังนั้นน่ะอ๋อ ลอง ดูนะคะ ระมัดระวังตัวนิดนึง เพราะว่าชูก็คือด้วยหน้าไพ่เราดูแค่ห้าใบเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย ถ้าแค่ยึดติดกับความรู้สึกเก่าๆ เราไม่ได้ ยุ่งเกี่ยวกับคุณอีกมันก็โอเค แต่ถ้ามันมากกว่านั้นนะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ